เรื่องเมื่อคืนที่มันเกิด ต้องขอโทษอีกครั้งที่พลั้งพลาดไป ดูเหมือนฉันไม่ได้ตั้งใจ แท้ที่จริงที่มันเกิด มันคือความต้องการลึกๆข้างใน ที่ไม่ยังไม่ยอมห้ามใจ อภัยกันได้ไหม อะไรที่ได้ทำกันเลย อยากเป็นคนที่รักความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม แค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้น ให้ฉันได้ทำให้เธอหายดี เรื่องเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารักเธอ เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ หรือผิดใจที่คนสองคนเผลอไป ปล่อยหัวใจให้เหนือเหตุผล อภัยกันได้ไหม อะไรที่ได้ทำกันเลย อยากเป็นคนที่รักความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม แค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้น ให้ฉันได้ทำให้เธอหายดี เรื่องเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะรักเธอ อภัยกันได้ไหม อะไรดีได้ทำกันเลย อยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหมแค่ฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้น ให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีเรื่องเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะรัก อยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม แค่ฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้นให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีเรื่องเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารักเธอ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะดิฉันเดี๋ยวนะทำไมชอบเป็นคนมีปัญหากับหูหรือว่าหูฉันตึง
ยังไง
ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ในหู หรือเราเป็นคนหูตึง อ่ะเป็นไปได้ หรือว่าไม่อ่ะหูฟังอาจจะเจ๊ง ถึงกาลอวสานนี่ตกลงอายุฉันหรืออายุหูฟังที่แก่ขึ้น สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามาถึงก็ ยินดีสำหรับคำขอบคุณที่คุณผู้ฟังบอกว่าขอบคุณสำหรับเพลงเรื่องไม่ดีไม่จำอ่ะก็เป็นเพลงของตอนนั้น Peck of Ice เขารวมตัวกันตอนนั้นจะมันเป็นพวกช่วงแบบ เหมือนเป็นอัลบั้มพิเศษนะ แล้วเป็น3คนที่ร้องเพลงแล้วแบบบนเวทีเอาว่าแบบพอดีพี่ขวงว่าไงจำได้ไหม
อ่า
เราจำภาพนั้นกันได้นะคะคุณผู้ฟังเราเริ่มชั่วโมงนี้กับนับหนึ่งถึงตลอดไปนะคะแล้วก็มาที่เรื่องไม่ดีไม่จำแล้วก็ Tilly Birds กับ ถ้าเราเจอกันอีกแล้วมาต่อที่พรุ่งนี้ค่อยป๊อปปองกูลก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เปิดปะ
ใช่ครับ
เราก็จะเปิดน้อยลงหน่อยๆนะแต่ตอนนี้แบบเราก็ว่ามันน่าเปิดดีนะพี่กวง
ใช่ อือฮึ
ไม่แบบนานๆฟังทีก็ดีแล้วก็ต่อกันที่เมื่อคืน
ครับ
Season 5 กับ The Parkinson นะคะแล้วก็ LOVE คูณ3แล้วปิดที่ขยี้ทำไมของวันนี้นะคะวันที่เท่าไหร่นะวันพุธที่11
<chuckles> วันเกิดคุณนะ
โถ โถโถโถนะคะก็เป็นวันพุธอีกหนึ่งวันนะคะ11พฤษภาคมกับคุณผู้ฟังก็ เรียกได้ว่าเราก็ต่างคนต่างที่จะตื่นมาแล้วทำธุระนั่นนี่นู่นกันใช่ไหม
ครับ
บางคนก็ทำอะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งเข้ามานะคะ อวยพรวันเกิดใดๆก็ตามขอบคุณมากๆนะคะก็ ก็ต้องบอกว่าเวลาถึงวันเกิดเราต้องพูดอะไรอะพี่กวง ในเวลาถึงวันเกิดมันเป็นยังไงอะเอาจริงๆสำหรับคนอื่น
ไม่รู้สำหรับผมมันก็วันวันหนึ่งอะผมก็เฉยๆอือฮึ
อะคุณเฉยๆใช่ไหม ทางเราก็เฉยๆแต่ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ ทำให้มันพิเศษสำหรับเรานะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังขอบคุณเวลาใครที่นึกถึงเราในวันเกิดเราต้องขอบคุณถูกไหมคะ
ครับผม
ก็แต่สิ่งหนึ่งเราก็คือเราก็คงจะต้องนึกถึงคนที่แบบดูแลเราเนาะเพียงแต่ว่าการดูแลกันมันมีหลากหลายรูปแบบนะการดูแลกันไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ใกล้กันปะ
ครับ อืม
สำหรับบางครอบครัวนะการดูแลกันอยู่ติดกันแล้วดีดีอยู่ห่างกันแล้วมีปัญหา
อือฮึ
แต่ในบางคนอยู่ใกล้กันแล้วมีปัญหา อยู่ไกลกันแล้วพอดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณผู้ฟังก็อยู่ที่ว่าเราต้องเป็นคนที่สังเกตเราไม่สามารถเอาแบบอย่างของใครแล้วบอกว่าทำแบบนี้แล้วดีแล้วมันจะเหมาะกับเราเพราะบางทีคนเรามีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันในทุกเรื่องในการ แก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่บางครั้งเราจะบอกว่าแก้อย่างนี้สิและแก้อย่างนั้นสิ
ครับ
มันไม่ได้สำเร็จกับทุกคนกับทุกเรื่องถูกไหมคะ
ต้องใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของใครหลายๆคนนะคะเรียกได้ว่า เป็นอีกวันหนึ่งถ้าคุณตากผ้าก็สบายๆวันนี้ผ้าก็จะไม่ฝุ่นเยอะเพราะว่าข้างนอก AQI ค่อนข้างเขียวอากาศไม่ถึงกับร้อนมากเรียกได้ว่าพอดิบพอดีสำหรับคุณแม่บ้านเพราะเรากำลังก้าวเข้าสู่หน้าฝนนะคะถูกไหมคะคุณกวง
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่หน้าฝนสิ่งที่คนจะต้องหาซื้อกันคือเมื่อคืนดิฉันนั่งหาอะไรรองเท้าบูทแล้วนะ
คุณ อ๋อ
บูทยางเลยคุณผู้ฟังแล้วมันต้องคำนวณว่าบูทยางอ่ะเมื่อก่อนเราอาจจะหาแค่ข้อเท้านะ
ครับ ครับ
แต่ปีนี้สังหรณ์ใจยังไงไม่รู้
อือฮึ
กะว่าจะเอาถึง หัวเข่าอ่ะ กะจะเอาถึงหัวเข่าคุณฟังจะบอกว่าพี่จะไปลุยน้ำที่ไหนคุณคะ อโศกมันเคยขึ้นถึงน่องนี้เขาเรียกอะไรวะคะเหนือเข่าอ่ะเหนือเข่าไม่ใช่น่องขาอ่อน
อา
ใช่ปะ
ครับ
เคยขึ้นถึงนั่นมาแล้วแล้วใส่ขาสั้นเดินลุยน้ำมาแล้ว
ครับ
แล้วต้องเช็ดกระดาษแอลกอฮอล์กันมายุบยับยุบยับมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังเวลามันท่วมอ่ะ
ครับ
เราไม่แน่ใจเพราะปีนี้อากาศมันแปรปรวนเหลือเกิน
คุณไม่ให้เกียรติผู้ว่าที่เขากำลังจะได้ใหม่มาเลยเหรอครับ
คุณคิดว่าอยู่มาตั้งหลายปี แล้วพอคนที่เข้ามาตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาก่อนไม่ว่าจะเป็นใครปีนี้ไม่น่าทัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาคงไม่ได้สามารถไปแก้ไขได้ทั้งหมดแต่อยู่ที่ว่าเขาจะพยุงการรอระบายของน้ำได้มากน้อยแค่ไหนในสถานการณ์ข้างหน้าแล้วก็หวังใจว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เราไม่สามารถบอกว่าอ่ะเลือกตั้งเข้ามาวันที่22เนี่ยนะ
ปุ๊บจะได้ทันทีเลยอืม
หย่อนบัตรโอ้โหวันรุ่งขึ้นน้ำจะไม่ท่วมอันนั้นก็ดร.สเตนนะจ๊ะ
จ้ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อันนั้นเป็นใครก็ทำไม่ได้นะจ๊ะเทวดาที่ไหนก็ลำบากนะจ๊ะต้องบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็22นี้คุณผู้ฟังอย่าลืมไปใช้สิทธิ์พี่กวงไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเด็กที่ไหนนะ
เด็กสมุทรปราการครับ
ไม่ได้ใช้นะแต่ถ้าเด็กกรุงเทพจะต้องใช้สิทธิ์แล้วบอกว่าคุณมีวิธีเช็คสิทธิ์ของคุณค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ กรมการปกครองใช่ไหม
ครับ
ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ฟังสิ่งที่เขาจะขอเราคือ เลขบัตรประชาชน 13 หลักเอ๊ะ
อืม ครับ
รู้สึกเขาจะขอเลขบัตรประชาชน13 หลักนี่อ้อมกดมาเจอแล้วด้วยนะ
อือฮึ
แล้วพอกดเข้าไป กดเลขบัตรประชาชน13 หลัก ปุ๊บชื่อเราจะขึ้นเลย
ครับ
พี่ขวงชื่อเราขึ้นเลยนะ
ครับ
พอชื่อเราขึ้นปุ๊บเขาบอกหน่วยมาด้วย ว่า เนี่ยเราหาไม่เจอแล้วเราเจอหน่วยแล้วเราไม่เก็บไว้แล้วเราจะไปเลือกตั้งได้ไหมเนี่ย
อือฮึ
อ้าวตายแล้วยังไม่ทันแก่เลยหรือว่าแก่แล้ววะ
<chuckles>
เอายังไงคนหยุดส่งข้อความมาก่อนได้ไหมหยุดจะใช้โทรศัพท์ ก็คือ <clears throat> เขาก็ขึ้นมาเลยว่า เราอยู่ที่หน่วยไหน
ครับ
จุดที่ไปกาตรงไหนเลย
อือฮึ
ดีมากเลยนะนี่อยากจะบอกว่ามันง่ายมากแล้วนะตอนนี้พี่ขวงคุณผู้ฟัง
ครับ ครับ
ขอให้ลองเข้าไปเช็คดูเพราะว่า คุณอาจจะเคยเลือกหน่วยนี้เมื่อปีก่อนครั้งที่แล้ว แต่วันนี้พอมันจัดอะไรบางอย่างอ้อมโดนเปลี่ยนหน่วยนะ
อือฮึ
อ้อมโดนเปลี่ยนหน่วยหมายถึงว่าหน่วยที่จะต้องไปกาตรง
เคยไปเคยไปประจำใช่ไหมครับ
ใช่คูหาอ้อมอ่ะเปลี่ยนไปเฉยเลย ไม่อยู่ตรงคูหาเดิมแล้ว
อือฮึ
อ้อมแบบนี่ถ้าอ้อมไม่เข้าไปตรวจนะ
อืม
อ้อมไปที่นู่น
อืม
ฉันก็เดินเคว้งคว้างอยู่ในดงคูหานั่นแหละจ้ะ
ครับ
แต่พออันนี้ปุ๊บรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนแล้วถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณเป็นโควิดในวันนั้น
อืมอ๋อใช่เขามีหน่วยที่
เขามีหน่วยคือคุณไปหน่วยที่เดิมได้เลยค่ะแต่เขาแยกคูหาเอาไว้ให้แต่สิ่งที่ควรจะนำไปด้วยก็คือเจลแอลกอฮอล์ปากกาทุกอย่างไม่ต้องใช้ร่วมกัน
อืม
แต่ก็ห่วงแค่ว่าตอนเดินทางเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
ว่าจะเดินทางยังไงถ้ามีรถส่วนตัวก็คงโอเคญาติพี่น้องก็คงให้ขับไปแต่ถ้าเกิดไม่มีรถส่วนตัวเนี่ย เห็นเขาบอกว่าอาจจะมี shuttle bus บางจุด
ๆอืม
แต่ก็ต้องดูว่า shuttle bus นั้นขึ้นเฉพาะคนที่เป็นโควิด
นั่นน่ะสิ ลำบากมาก
หรือรับทุกคนอันเนี้ยก็ยังไม่ได้รับความกระจ่างหรือเท่าไหร่นะเอาจริงแต่ว่าไม่ต้องห่วงตรงไปถึงจุดตรงนั้นแยกส่วนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธิ์ถ้าไม่ติดอะไรใช้สิทธิ์ของคุณนะคะทีนี้เราก็จะได้เลือกกันอย่างเต็มที่ฟังนโยบายมีเวลาตัดสินใจกันอีก10
ครับ
วันถูกไหม
ครับ
10 วันนะแล้วอย่าจำผิดนะคะดิฉันจำผิดอยู่ คิดไว้หมายเลขหนึ่งแล้วพูดชื่อไปกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็คิดว่าจะไม่เลือกคนนี้แน่ๆ
อืม
ปรากฏเลขที่พูดกับเพื่อนคือเลขที่จะไม่เลือก
อือฮึ
เพื่อนบอกว่า เอาดีๆ
อือฮึ
เอาดีๆแล้วมีวิธีจำเพื่อนก็สอนมาให้ว่าวิธีจำคืออะไร บางทีมันก็น่าเจ็บใจนะถ้าเราคิดว่าเราจะเลือกใครแล้วไม่เลือกใครแล้วกาคนที่ไม่เลือกเนี่ย
อืม
เครียด
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม กินทะลุจักรวาล 500,000 ร้านอร่อย LINE MAN Foodiverse AP Thailand ชีวิตดี ๆ ที่เลือกเองได้ และปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM
ไอ้เรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่เจอกันทักกันอะไรอย่างนี้ความรู้สึกเก่าๆแม่เข้าใจทุกอย่าง อ้อมว่าหลายๆคนก็เคยมีอะไรแบบเนี้ยแฟนเก่าเราก็เข้าใจกันทักกันไปทักกันมาเกิดอะไรขึ้นบ้างแม่3ดีเจของเราก็มีคำตอบจริงๆก็มีคำตอบให้คุณทุกเรื่องค่ะทุกวันพุธนะคะ2ชั่วโมงเต็มๆ3ทุ่มถึง5ทุ่มและคืนนี้วันพุธแน่นอนเจอกันกับเผือกหอมและก็เติ้ลนะคะกับ เลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มกินทะลุจักรวาล500,000ร้านอร่อย Line Man Foodiverse AP Thailand ชีวิตดีๆที่เลือกเองได้ปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ